สวัสดีครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของเอกครับ งวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 66 ครับ ในงวดที่ผ่านมาครับฝันของเอกครับเอกตีเลขให้ก็คือ 16 ครับท่านผู้ชมครับ เลขก็ออกทะเบียนของรถมอเตอร์ไซค์ของเอกเนาะ
ครับผม
ครับที่เอกฝันว่าของไปเล่นน้ำกับแฟนเนาะครับแล้วก็มีไม้ตะเคียน ลอยมา
ลอยมา
ครับแล้วก็เลยไปบอกพระให้เอาช้างมา
มาดึง
ดึงขึ้นไปไว้วัดเนาะ
ครับ
ครับ ในเหตุการณ์ความฝันก็คือได้ขับมอไซค์ซ้อนท้ายกับเมียไปเอกตีความฝันให้ก็คือเลขทะเบียนรถของเอกเองเนาะ
แม่น
ครับครับเลขก็ออก61ทะเบียนรถก็661เนาะ ครับครับเอกก็บอกว่าอย่าลืมตัดซื้อน้ำแน่ครับ สำหรับตัวของเอกเองครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับในช่องของเขยอีสานใต้ครับเพราะว่าฝันของเอกนี่ครับ ถ้ารุดก็รุดแค่งวดเดียวครับ เท่าที่ผมได้มาเฮ็ดคลิปของเอกครับเลขกับเข้ามาตลอดครับ แล้วก็รุดงวดหนึงเนาะแล้วก็มาเข้าอีกเนาะ
หลุดงวดหนึ่ง แม่นครับ
ครับครับเดี๋ยวงวดนี้มาฟังน้ำกันครับว่าเอกฝันว่าจังไดครับได้เพื่อได้แนวทางดีๆกับน้องเอกกันครับท่านผู้ชมครับเอกเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าในงวดนี้เอกฝันว่าจังไดแน่ครับผม
ครับ
ครับ
ผมฝันเมื่อคืนนี่
ครับครับ
ผมฝันว่าไอ้ หมู่ที่เคยเกิดอุบัติเหตุใต้หลายปีแล้วล่ะครับ
ครับ ครับครับ
เพิ่นพาผมไปซื้อพาผมไปขายลอตเตอรี่
ครับครับ
พาไปขายลอตเตอรี่บัดที่นี่ปุ๊บ โอ้โดนแท้บ่เคยฝันฮอดกันจักเทื่อเลย
ครับ
มาฝันเมื่อคืน
ครับ
ฝันเห็นโอ้ผมว่า ผมจนว่าอันนี้บาดนี้เพิ่นพาไปอันนี้ขายลอตเตอรี่
ครับครับ
เพิ่นว่าเลขตัวนี้เลขเด็ดบาดนี้
ครับครับ
หลายปีแฮง
ครับ
บ่ได้พ้อเพิ่นในความฝัน
ครับ
ในอันนี้ในความฝันนี่ครับ คือเลข เลขไอ้เลขเด็ดที่ว่าจากกองฉลากนะ
ครับครับ
ที่เพิ่นว่าไอ้เลขเชื่อถือได้เพิ่นว่า
ครับครับ
ตัวเอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่านี่
ครับ
ให้ขายไอ้เลขเด็ดนี่ให้538
ครับครับ
ไอ้ให้ขายในสุดไอ้ขายใบละ
ครับ
594 บาท
ครับ
อู้เลยว่ะ
อืม
เสื้อเฮาเพิ่นว่า
ครับ
ในความฝันเสื้อเฮา
ครับ ครับ
เฮาเด็ดมาแต่ทางในอีหลีว่า
อืม
อย่าลืมทำบุญให้เฮาเด้อเพิ่นว่าในความฝัน
อ๋อ ครับครับ
มาที่นี่ก็อายุเพิ่นน่ะ36 ปีเพิ่นตาย
ครับครับ
ก็เลยบัดนี้ก็ เลยบัดนี้ในความฝันก็เห็นเพิ่นซ้ำนี่ติ ครับ
อ๋อ ฝันสั้นๆครับ
สั้นๆครับ
เอกฝันนี่ฝันว่าฝันเห็นหมู่
เห็นหมู่
ที่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
แม่นครับเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ครับ พาไปขายลอตเตอรี่
แม่น
อ๋อพาไปขายลอตเตอรี่แล้วก็หมู่ก็ บอกว่า เลข538ที่เอกเขียนไว้เนาะ
538แม่นครับผม
ครับ คือเลขตัวนี้
นี่ครับผมที่เพิ่นบอกเลยแหละเมื่อคืนนี่
ครับที่เอกเขียนไว้ครับ ครับคือเลข538นี่
ครับ
ให้ขายใบละ594
แม่นครับ ขาย594 บาท
อ๋อ
ใบละ
ครับครับเอกก็เลยถามว่าเป็นหยังคือให้ขายแพงแท้
ครับ
เพิ่นบอกว่าจังไดนะครับ
เพิ่นบอกว่าไอ้ ราคานี่ละ
ครับครับ
ไอ้ มันไอ้เป็นราคาที่ว่า อยู่ได้ราคาดีแล้วก็เลขเด็ด
มันเป็นเลขอีหยังนะครับ
เป็นเลขมาจากกองสลาก
อ๋อเป็นเลขมาเกาะมาจากกองสลาก
กองสลากเลย
มันเป็นเลขดังจังซี่บ่
เลขดังเลยเลขเด่นดังเลย
เพิ่นเลยให้ขายแพง
แม่น
อ๋อครับครับ อืม ส่วน36นั่นคืออายุ
คืออายุเพิ่น
ต อนที่ว่า
ครับเพิ่นเสีย
เสียชีวิต
ชีวิตโดยอุบัติเหตุครับ ก็คือฮอดเพิ่นนำล่ะแต่ว่าบ่ได้ฝันเห็นจักเทื่อว่าฝันเห็นเมื่อคืนนี่
อืม ครับ ครับครับ
หน้าดำเปิดเลย
อืม ครับครับ อืม
ครับ
มันก็ บ่แน่เด้เนาะ ครับเพราะว่าหมู่กันแล้วก็บ่เคยฝันเห็นกันจักเที่ย
บ่เคยฝันเห็นเลย
ตั้งแต่เสียชีวิตไป
แม่น
ครับก็เพิ่งมาฝันเห็นเนาะ
แม่น
ครับครับ เขาตายไปโดนหรือยังเอง
ตายได้3 ปีแล้วครับ
3 ปี
ครับ
แปลว่าหมู่คนนี้คืออายุหลายกว่าเอกแม่นบ่
หลายกว่าผม ครับ
เพราะว่า เอกตอนนี้อายุจักปีละ
ตอนนี้38ครับ
38เนาะ
ครับ
ครับกันไล่เลี่ยกันเนาะ
ครับ
เขาตายไปตอนอายุ 36
เพิ่น ครับ
อืม
3 ปีเพิ่นอายุอ้ายผมปีหนึ่งปีน้อยๆปีน้อยเดือนครับ
อืม ครับครับ อืมครับครับ
ก็ถือว่าเรียนนำกันนี่นะเรียนอยู่โรงเรียนทุ่งหลวงนี่แหละครับ
อ่า อืมครับครับ
เรียนนำกันเกิดอุบัติเหตุ
ครับเอกแล้ว สุดท้ายก่อนที่ ตื่นเนาะ
ครับ
คนตายนี่บอกว่าอย่าลืมทำบุญให้นำแน่
แม่นครับตัวนี้เพิ่นบอก
อ๋อครับแปลว่ารอบนี้
หน้ามันดำเปิดเลย ครับ
หน้าดำบ่
หน้าเพิ่นดำเปิดเลยครับ
หน้าบ่ค่อยสดใส
บ่สดใส
<coughs> อืมแต่เขาก็มาบอกเลขเนาะก็ถือว่าบอกเลขเลยนะ
ครับ แม่นเพิ่นเขามาบอกเลขเลยแล้วก็สวดเป๊ะขายลอตเตอรี่
ครับ ครับ
ครับแล้วก็บอกว่าเลขตัวนี้แหละเลขเด็ดครับ538ครับ
อืม ครับครับ
แต่ว่าขายใบละ594 บาท
จำได้แม่นเลยเป็นบ่เอก
แม่นครับผม
โอ้ครับครับ
จนได้เขียนไว้เลยล่ะนี่ครับ
รอบนี้ ครับครับ
จนผมเขียนเองเลยล่ะนี่
ครับไอ้
ตื่นมาผมเขียนเลย
ปกติแล้วเอกนี่สิฝันยาวเด้เนาะแต่ละรอบที่ผ่านมานี่สิฝันยาวแห้ง
ครับ แม่น ครับ
รอบนี้ฝันแค่สั้นๆครับเอกแล้วในงวดนี้เอกฝันแค่ฝันเดียวนี่บ่
ครับ
อ๋อฝันแค่ฝันเดียวนี่เนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวถ้าจังใดเดี๋ยวถ้าใกล้เลขออกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอ้ายสิมาถามอีกเทื่อนึงว่าฝันเพิ่มเติมได้เลขเป็นตัวใดอีกเนาะ
ครับ
ครับ เพราะว่า ในรอบนี้ครับท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเอาครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นฝันดีครับคนตายพาไปขายลอตเตอรี่ครับแล้วก็คนตายคนนี้ก็คือเป็นหมู่ของเอกเองเนาะครับที่เรียนหนังสือมานำกันครับท่านผู้ชมแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
แม่นครับผม เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
เห็นเอกบอกว่าเป็น
ตายโหง
ผีตายโหงบ่
ที่ได้โหง
อ๋อผีตายโหงครับมาบอกเลขครับก็คือพาไปขายลอตเตอรี่ ไปขายอยู่ไสจำได้บ่สถานที่
สถานที่นั่นเป็นเมืองใหญ่ ในความฝันเป็นเมืองใหญ่ผู้คนหลายไง
อืม ครับครับ
แต่หน้าเพิ่นดำเปิดเลยแต่ว่าเพิ่นก็ยื่นขายคู่กันนั่นล่ะ
ครับเราเพิ่นก็มาบอกมาชี้บอกว่าเลข
ครับ
538 538นี่ให้ขายใบละ
538 ครับ ให้ขายใบละ 594
594 บาท
ครับ
เอกก็เลยสงสัยว่าเป็นหยังถึงให้ขายแพงแท้
ครับ
ครับเพิ่นบอกว่าเป็นเลขลับวงในเลขดังมาจากกองสลาก
เลขดัง จากกองสลากเลย
ครับให้ขายในราคานี้
เพิ่น ขายในราคานี้เพิ่นว่าจังซั่น
ครับ
ครับ
ก็เลยจำไว้
จำเลยแล้วครับจำเสาเขียนไว้เลยครับ
ครับครับแล้วก็อายุของคนตายเนาะก็คือตอนที่เสียชีวิตนี่36ปี
36 ปี
ครับ
เกิดอุบัติเหตุ
ตัวเลขก็มีซ้ำนี่เนาะ
ครับ
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าความฝันก็ เป็นเพียงแนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเลข <coughs> จะมาหรือไม่มาก็อย่าว่ากันเนาะ
ครับ
เอก
ครับ
ครับถ้าชอบหรือว่าเป็นเลขที่เราตรงใจเราก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคดูครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
ครับ
ครับ โอเคก็เลขก็จะมี538 แล้วก็
ครับ 594
594ครับแล้วก็36ครับท่านผู้ชมครับก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับงวดของที่16กรกฎาคม66ครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณน้องเอกมากๆครับที่มาแบ่งปันมาเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะ
ครับผม
เผื่องวดนี้เลข อาจจะแตก3ตัวก็ได้เนาะ
ครับ
ครับครับเอกมี
อู้ ผมเชื่อตัวนี้เด้ออันผมเชื่อว่าผีแต่ผมมาบอกสินะ
ครับครับ
อู้ผมว่า
อ๋อรอบนี้คือมีความมั่นใจแห้งมันบ่
ผมมั่นใจครับผมนี่ล่ะตัวผมเชื่อแล้วเพิ่นว่า ทำบุญให้นำแหน่เด้อเพิ่นว่า
ครับครับเอกอย่าลืมทำบุญให้เพิ่นนำเด้อ
ครับ
เพื่อเพิ่นมาขอส่วนบุญเนาะ
แม่นผมเชื่อว่ามาขอส่วนบุญหมู่พวกล่ะ
แล้วก็ ครับแล้วก็ในความฝันนี่หน้าตาเพิ่นก็ดำๆเนาะ
ดำๆครับ
บ่แน่เด้อเพราะว่า
ก็สิมาขอ คิดพออยากล่ะก็คิดฮอดหมู่ล่ะเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าบาง คนที่ตายไปบางคนเพิ่นก็บ่สามารถสื่อสารกับ
ก็สิว่าพ่อแม่เพิ่นตายไปแล้วพ่อแม่เพิ่นตายเบิดแล้วบัดนี้ก็มีแต่ผมก็อยู่นำกันกับผมนี่ล่ะ
คนบางคนได้ ครับ
มันก็เกิดอุบัติเหตุตาย
เป็นหมู่ฮักกันเลยแม่นบ่
หมู่ฮักกันเลยครับ
โอ้ครับครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
ครับเอก อย่าลืมทำบุญไปให้เพิ่นนำเด้อ
ครับ
ครับครับโอเคครับขอบคุณเอกหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับครับ